สวัสดีครับ Fox Drive Special นะครับวันนี้พามางานเปิดตัวนะครับ Volvo ES90 นะครับเรือธงคันล่าสุดนะครับจากค่าย Volvo เราไปดูกันเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยสวยขนาดไหนแล้วก็สเปคเป็นยังไงตามเลยครับ มาดูโฉมหน้านะครับของ Volvo ES90 นะครับเรียกว่าเป็นเรือธงของค่าย Volvo นั่นเองนะฮะแพลตฟอร์มเรียกว่าใหม่เอี่ยมถอดด้ามเลยนะฮะโดดเด่นด้วยการดีไซน์ที่เรียบหรูมากๆนะฮะคนที่ชอบดีไซน์ในลักษณะเป็น minimalistic นี่คือต้องหลงใหลแน่นอน นะฮะสังเกตนะครับก็มีความเป็น signature ของ Volvo สมบูรณ์แบบครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED นะฮะตัว Daytime Running Light แบบต่อดีไซน์นะฮะกระจังหน้าแบบปิดนะฮะฝากระโปรงหน้าที่เรียกว่าลู่ลมมากๆค่า CD ดีมากครับ 0.25 เท่านั้นนะฮะก็เรียกว่า Volvo นี่คือนะครับ create ทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าโหเรียกว่าล้ำยุคจริงๆ สังเกตดีๆฮะ wheelbase นี่ยาวมากเลยนะฮะ 3.1 เมตร โอ้โห เรียกว่าน่าจะยาวที่สุดใน segment หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ แต่เรียกได้ว่า legroom ต้องเหลือๆแน่นอน โอ้โห ดูฮะสง่างามมาก แล้วก็clean line สุดๆ ตัว door handle นี่ยังเป็นแบบ pop-up นะฮะ แล้วก็ล้ออลลอยเนี่ยให้มาแบบ 22 นิ้วเลยนะฮะ ไม่ธรรมดา ยางหน้านี่ 255 นะครับ แก้ม 40 นะครับ แล้วก็ขอบ 22 นิ้ว ส่วนหลังนี่ใหญ่มากนะฮะ ใช้ยาง 285 35 R22 ครับ โอ้โห เรียกว่า High Performance สมบูรณ์แบบ ใช้ยาง Pirelli P Zero ด้วยนะฮะ แก้มยางบางเฉียบ สวยจริง ๆ สังเกตตัว power line นะฮะ ก็จะเป็นเส้นนะครับจรดตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าไล่ยาวจนถึงฝากระโปรงท้ายนี่สวยสดงดงามนะครับ แล้วก็มีความเรียบ clean สะอาดนะฮะ ไฟท้ายครับยังเป็นรูปทรงตัว C นะฮะ ออกแบบมาเป็นเรียกว่าเป็น signature ของค่ายไปแล้ว เอาไปใช้ก็เกือบทุกรุ่นนะฮะ บั้นท้ายนี่เท่าที่สังเกตนะครับเป็นการออกแบบที่เป็นแบบ fastback นะฮะ ฝากระโปรงท้ายลาดเทแล้วก็merge รวมกันเป็นชิ้นเดียวกับกระจกบังลมหลังนะฮะก็ทำให้เปิดฝาท้ายได้กว้าง ให้อารมณ์ที่แตกต่างจากรถซีดานขนาดใหญ่ ที่เคยมีมาของ Volvo ด้วยฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีไซน์นะเดี๋ยวในเรื่องของ ขุมพลังนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ของแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟัง อันนี้ชมความงดงามของ body design ไปก่อนนะครับก็เรียกว่า สวยจริงๆเปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับราคาเริ่มต้นครับ 2,990,000 บาทครับสำหรับชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Volvo ES90 Ultra Single Motor Extended Range นะฮะ โอเคครับเรามาดูคันที่โชว์อยู่อีกคันหนึ่งนะฮะก็สามารถที่จะใกล้ชิดกับตัวรถได้มากขึ้นนะฮะนี่ก็คือ ES90 นะฮะรุ่นอย่างเป็นทางการก็คือ Ultra Single Motor Extended Range นะฮะก็เรียกว่าชื่อมันก็บอกแล้วว่าแบตใหญ่ วิ่งไกลนะฮะแบตเตอรี่ครับใช้เทคโนโลยีนะครับ800 โวลต์นะครับแล้วก็ความจุนะครับจะอยู่ที่92 กิโลวัตต์อาวนะครับแบบ gross แบบ net เนี่ยจะเหลืออยู่ 88 กิโลวัตต์อาวนะครับชาร์จเต็มวิ่งไกล 755 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC นะฮะก็เรียกว่า วิ่งไกลใช้ได้เลยเดี๋ยวลองมา test เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้สื่อมวลชนเยอะมากนะฮะแล้วก็ในเรื่องของขุมพลังนี้ใช้เป็นแบบ มอเตอร์เดี่ยวนะครับ single motor นะครับเกียร์ single speed ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะ ก็ให้กำลังสูงสุดครับอยู่ที่333แรงม้าครับเลขสวยครับตอง3แล้วก็แรงบิดสูงสุดครับอยู่ที่480นิวตันเมตรนะฮะ อัตราเร่งครับ0ถึง100นะครับ 6.6 วินาที top speed ไม่เน้นครับเพราะว่าเน้น range นะครับก็ถูกตอนไว้ที่180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอแล้ว นะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของ การชาร์จเนี่ยก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับเพราะว่าใช้เทคโนโลยีแบบ800โวลต์เนี่ยชาร์จไวแน่นอน Max DC ครับรองรับการชาร์จสูงสุดที่350กิโลวัตต์เลยนะฮะ ก็เรียกว่า โอ้โหว้าวเลยนะฮะ 10-80% ใช้เวลาประมาณ22นาทีเท่านั้นนะฮะ คนเยอะมากก็ขออนุญาตก็เรียกว่า lean ไปแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะครับส่วน Max AC นะฮะ จะอยู่ที่นะครับ11กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จนะครับ0ถึงเต็มใช้เวลา10ชั่วโมงครับแต่ถ้าเป็น Max AC ชาร์จที่บ้านนะครับประมาณ 7.4 กิโลวัตต์ก็0ถึงเต็มใช้เวลาประมาณ15ชั่วโมงครับ โอ้ก็เรียกว่าว้าวแล้วนะ มันเจ๋งตรง Max DC เนี่ยนะฮะ350กิโลวัตต์นะฮะ10 80นี่ใช้เวลาเพียงแค่22นาทีเร็วมากครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างหน้าหลังนะครับใช้แบบ Active Air Suspension นะครับบุ่มว้าวมาก โอเคครับตอนนี้พอได้ คิวบ้างนะฮะตอนนี้ว่างๆหน่อยพามาดูด้านท้ายรถนะฮะเสน่ห์ของ ES90 เนี่ยเป็นรถนะครับเรียกว่า Luxury Sedan ที่ออกแบบได้ฉีกกฎเกณฑ์ทุกอย่างนะฮะเพราะว่าบั้นท้ายเนี่ยเป็นดีไซน์ที่เรียกว่าใช้ความได้เปรียบของการเป็นรูปทรง Fastback นะฮะมาทำส่วนท้ายสังเกตดีๆครับส่วนท้ายเนี่ยจะดูสั้นมาก นะฮะแต่มัน connect กับตัว กระจกบังลมหลังและก็เป็นชิ้นเดียวทำให้เนี่ยนะฮะ จะทำให้ทั้ง space เนี่ยถือว่า มีพื้นที่เยอะเลยนะ ลองกดดูนะฮะ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย นี่เป็น trunk power tailgate นะฮะเราสังเกตครับ trunk space นี่จะกว้างขวางมากฮะถ้าเทียบกับรูปทรงที่เป็นตัวรถซีดานปกติเนี่ยโอ้400กว่าลิตรเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะฮะ แต่พอพับเบาะนะครับในอัตราส่วน40 20 40นะฮะก็จะได้ trunk space ทั้งหมดประมาณ906 ลิตรเลยโหเรียกว่าเยอะนะครับสำหรับการเป็นรถซีดาน ฉลาดครับเพราะออกแบบท้ายเป็นแบบ fastback นั่นเองเรียกว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์ฮะ
ช่องชาร์จไฟ
และความเป็น Volvo ฮะเขาก็จะมีกิมมิคซ่อนตามจุดต่างๆนะน่ารักอันนี้ก็จะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชาร์จข้างนอกแบบ
เป็น
fast charge หรือ public charge ที่เป็น
นะครับกราฟิกที่
เนี่ยสามารถชาร์จได้แรงสุดรองรับได้ 350 กิโลวัตต์
นะครับ ระบุไว้ฮะว่าตอนนี้เนี่ยของของคุณเนี่ยมันฟิตไหมในการที่จะเอามาใส่
ต้องบอกกันว่า ที่ที่
trunk space นะฮะ โอเคครับตอนนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะฮะว่าสวยขนาดไหน Scandinavian Design นะฮะไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะผมว่าภาษาดีไซน์ก็มีความใกล้เคียงกับตัว EX90 เลยฮะสวยสะอาดนะฮะแล้วก็ เน้นโทนนะครับเป็นสี เบจแบบขาวนะครับตัดกับสีดำสวยงามมากครับ นี่พวงมาลัย3ก้านนะฮะสวยสุดๆครับ Driver Screen นะฮะขนาดนะครับ6นิ้วนะฮะ แล้วก็จอกลางครับ 14.5 นิ้วครับ โอ้สวยจริงๆลำโพงครับให้มาตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วครับผูกขาดกันไปแล้ว Bowers and Wilkins นะฮะ เรียกว่า High End Surround Sound รองรับ Dolby Atmos นะฮะ โอเคเรามาดูเบาะนะฮะโอ้สวยงามมาก หนังพวกนี้ก็จะเป็น รีไซเคิลหมดเลยนะฮะก็เป็นสไตล์ Volvo นะฮะรักโลก ทุกอย่างก็ใช้วัสดุรีไซเคิลในการ ผลิตนะฮะเราขอเข้าไปนั่งดูนิดนึง โอ้โหเขาเรียกว่า
อันนี้คือไล่เข้า
เขามานั่งนี่ก็รู้สึกถึงความเงียบเลยว่ะ รถเงียบจริง
แต่มันไม่มีมากนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเห็นบอกว่ารถคันนี้นี่เงียบด้วยนะครับมีการทดสอบจากโรงงานนะฮะว่า
รถนั่ง
ไม่แน่ใจว่าความเร็วเท่าไหร่แต่เห็นเคลมไว้ว่าประมาณ65เดซิเบลนะฮะเวลาวิ่งเนี่ย
คือเบาะมันนั่งสบาย
ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ
เบาะนั่งสบายแต่
จอกลางครับ 14.5 นิ้วฮะ
สรีระมันดีแต่ว่า
ว้าวมาก UI UX ก็สไตล์ Volvo นะฮะเราเห็นบอกว่าตอนนี้ก็จะใช้ชิปตัวใหม่ด้วยนะครับของ Orin นะฮะก็จะให้ พลังในการคำนวณที่เรียกว่า คำนวณได้รวดเร็วกว่าเดิมนะฮะก็จะทำให้ประสบการณ์เล่นนะฮะ ในเรื่องของระบบหน้าจอต่างๆก็จะทำให้รู้สึกว่าไวกว่าเดิมเยอะ นี่ atmosphere ภายในครับเรียกว่าโคตรหรู เดี๋ยวได้มา test นะฮะเดี๋ยวจัดให้ครับ ว่าวิ่งจริงแล้วเนี่ยจะประมาณไหนนะครับก็ range น่าจะไกลอยู่นะครับเคลมไว้755กิโลเมตรใน NEDC ฮะ ก็ไกลแน่นอนนะฮะโอ้นี่ดูบรรยากาศเนี่ย panoramic glass roof ฮะเอ้นี่มีระบบเหมือนแบบ electrochromic shading ด้วยนะ เป็นฝ้าโอ้โหว้าวโคตรล้ำอ่ะ โอเค แล้ว wheelbase นะครับยาวมากครับ 3.1 เมตรเดี๋ยวลองไปนั่งหลังดูว่านั่งสบายขนาดไหนแต่ด้านหน้านี่บอกเลยว่าโห คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ2,999,000เองไม่อยากจะเชื่อ ตามมาครับ
สลับกัน
ได้ครับ
มา
โอเคเดี๋ยวขอลองมานั่งด้านหลังอ่ะก่อนเข้าไปนั่งเดี๋ยวกดให้ดูก่อน เหลือเชื่อไหมล่ะเนี่ยคันละ299อ่ะคุณโหเดี๋ยวนี้โลกแม่งเปลี่ยนไปแล้วผมว่าเป็นยุคทองของคน ซื้อรถใช้นะ ราคาแบบคันประมาณอย่างนี้จริงๆมันต้องมี 4-5 ล้านนะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆอ่ะหรูจริงข้างหลังอย่างหรูอ่ะเป็น2ที่นั่งที่แบบ ดู exclusive มากครับคุณดูที่วางแขนซะก่อน โอ้โหดูดีมากอ่ะกดมาปั๊บโอ้โหกลไก pop up ขึ้นมาที่วางแก้วแบบ ดู พรีเมียมว่ะ พรีเมียมจริงนะฮะ เบาะนั่งก็ดูดี นะฮะแอร์หลังพร้อมนะครับ แอร์หลังเป็นอีกหนึ่งโซนนะฮะไปแอร์ทั้งหมด3โซนและนี่ครับ Panoramic Glass Roof นะฮะอันนี้ แน่ๆผมว่าใช้ไอ้นั่นแน่นอนแหละ Electrochromic Shading นะฮะมีการทำฝ้าขึ้นมาได้ ดีมากนะขอลองเข้าไปนั่งดูนิดนึง จัดไป โอเค ตอนนี้ผมเข้ามานั่งแล้วนะฮะ เนี่ยครับอย่างที่บอกตอนนี้เรายังไม่ปิดประตูด้วยซ้ำนะฮะผมรู้สึกว่า เวลาเข้ามานั่งภายในรถคันนี้มันใช้วัสดุที่ดีมากอะเสียงรู้สึกว่ามันเราคุยกันเราแค่กระซิบกระซิบก็พอ นะฮะที่ว่ากันว่าเขาเก็บเสียงดีอันนี้เชื่อแล้วครับ ดีมากดีมากโหคุณดูดิ สวยหรูอ่ะเดี๋ยวนี้ดูนี้นะครับ โอ้โห วัสดุในการทำตกแต่งภายในนี้คลีนสะอาดสวยหรูคนที่ชอบความสวยนะฮะ ความสะอาดนี่โหผมว่าคุณต้องหลงรักมันอ่ะ โอ้โหนี่ฮะสวยมากครับ ดูดีมาก อุ้ย perfect perfect ไปหมด นะราคาก็ดีโอ้โห ว้าวจริงๆสวยมากครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Volvo ES90 นะฮะเรียกว่าวันนี้มาสัมผัสแบบใกล้ชิดมากเลยนะฮะก็ตัวรถนี่น่าสนใจจริงๆครับเริ่มต้นจากราคาก่อนราคาดีมากครับ 2,990,000 บาทนะครับเริ่มต้นในรุ่น Single Motor นะครับ Ultra Single Motor Extended Range นะฮะก็ตอนนี้ออกมาเป็นรุ่นนี้ก่อนนะฮะหลายคนอาจจะมองว่ามีรุ่น Twin Motor ไหมคงต้องรอต่อไปนะฮะก็ต้องรอ feedback จากลูกค้าแต่บอกเลยเลยว่าแค่นี้ผมว่าก็น่าสนใจแล้วแล้วไว้ได้รถมาเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวจะลอง test drive ดูว่าขับดีขับเนียนขนาดไหนแล้วก็ประหยัดไฟตามที่เคลมไว้ไหมเขาเคลมไว้ว่า 13.5 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรนะฮะโหด้วยเทคโนโลยีแบต 800 โวลต์มันก็ประหยัดแบบนี้แหละเดี๋ยวลองดูว่าความเป็นจริงแล้วเอามา test เนี่ยจะประหยัดได้ประมาณไหนโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบอกเลยว่า Fox Drive ช่วงนี้ก็จะมีคลิปที่ปล่อยออกมาต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามี test รถที่ตุนไว้เพียบเลยนะครับเราไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ